หญิงสาวเพียงหนึ่งเดียวนะครับของนักเรียนชั้นปีที่ 1 โรงเรียนไสยเวทโตเกียวผู้ที่หลีกหนีจากสังคมที่ค่อนข้างแย่ในชนบทจนต้องเข้ามาเป็นนักคุณไสยนะครับอยู่ที่โตเกียว หญิงสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง และมีความเด็ดเดี่ยวเป็นอย่างมากไสยเวทของเธอนั้นจัดได้ว่ามีความร้ายกาจเป็นอันดับต้นๆของเรื่องกันเลยทีเดียวใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านไปดูเรื่องราวของผู้ใช้วิชาคุณไสยหุ่นฟางอย่างตัวของคุกิซากิโนบาระกันครับ
精霊地方。かんざし。
เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เรานั้นได้พูดไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องราวของผู้ใช้วิชาคุณไสยหุ่นฟางอย่างตัวของคุกิซากินะครับโนบาระนั่นเองหรือแม่ผมสั้นที่เรารู้จักกันในเนื้อเรื่องนั่นแหละแต่ก็ต้องขอเตือนเหมือนอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึงบอกเล่าเนื้อเรื่องนะครับในส่วนในอนิเมะรวมไปถึงมังงะจากเรื่อง jujutsu kaisen หรือมหาเวทผนึกมารอีกด้วยหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่อยากโดนเปิดเผยเนื้อเรื่องตรงนี้หรือไม่อยากรับรู้นะครับก็หลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะรวมไปถึงหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้ทำการรวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้อีกด้วยอีกอย่างหนึ่งเสียงผมเนี่ยวันนี้เป็นหวัดนะครับก็จะต้องขออภัยเป็นอย่างมากเลยนะถ้าเกิดตัวเสียงของผมนั้นมันเปลี่ยนไปเล็กน้อยครับเอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it ก่อนอื่นนั่นเองนะครับเราจะต้องมาดูประวัติของโนบาระกันก่อนเลยนะโนบาระนั่นเองนะครับเป็นมนุษย์นะผู้หญิงครับเกิดในวันที่ 7 สิงหาคมอายุ 16 ปีครับส่วนสูงของเธอเนี่ยอยู่ที่ 160 เซนติเมตรเธอนั้นเกิดในเมืองเมืองหนึ่งนะครับในโทโฮคุครับคุณยายของเธอนั้นเป็นนักคูณไสที่ใช้วิชาไสยเวทหุ่นฟางครับรวมไปถึงคุณยายนั้นนะครับก็ได้ทำการสอนมันให้กับเธออีกด้วยในตอนที่โนบาระยังเด็กนั้นเธอได้เจอกับซาโอริครับหญิงสาวจากโตเกียวที่ย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านของเธอซาโอรินั้นเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสเป็นอย่างมากและมักจะชอบชวนโนบาระเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านของเธอบ่อยๆครับทำให้ตัวของโนบาระนั้นสนิทกับตัวของซาโอริเป็นอย่างมากเลยโนบาระนั้นชอบกินขนมที่ซาโอรินั้นทำให้ซาโอริบอกกับโนบาระว่าถ้าไปที่โตเกียวเนี่ยโนบาระนั้นจะต้องไปร้านขนมนะครับที่เธอชอบไปอีกด้วยแต่ว่าครอบครัวของซาโอรินั้นนะครับก็มักจะถูกชาวบ้านเนี่ยรังแกอยู่บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นด้วยความอิจฉาหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ครอบครัวของซาโอรินั้นได้ย้ายออกจากหมู่บ้านไปโดยที่ซาโอรินั้นไม่ได้ร่ำลากับโนบาระเลยสักคำครับจากนั้นเนี่ยโนบาระนั้นจึงได้เกลียดคนในหมู่บ้านของตัวเองเป็นอย่างมากและนั่นนั้นมันก็เป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้เธอนั้นจะต้องการย้ายมาที่โตเกียวเพื่อหลีกหนีจากหมู่บ้านของเธอที่เธอนั้นรังเกียจและหวังลึกๆว่าอยากจะเจอกับซาโอริอีกครั้งที่โตเกียวครับทั้งหมดนี้มันก็เป็นประวัติและข้อมูลคร่าวๆของโนบาระที่ได้มีการเปิดเผยออกมาในเนื้อเรื่องนะ
洗ってご馳走してくれた沙織ちゃん。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูบทบาทของโนบาระในอนิเมะกันบ้างครับโนบาระนั่นเองนะครับได้เปิดตัวในอนิเมะตอนที่ 2 ครับเธอนั้นได้นั่งรถไฟจากโมริโอกะนะครับมายังโตเกียวเพื่อที่จะได้ไปพบกับอาจารย์ประจำชั้นปีที่ 1 โรงเรียนไสยเวทโตเกียวที่เธอนั้นนัดเจอไว้ครับจากนั้นเธอเนี่ยก็ได้ไปที่ฮาราจูกุนะโดยในที่นั่นนั่นเองนะครับเธอก็ได้พบกับโกโจ ฟูจิงุโระรวมไปถึงยูจิที่ได้มารอเธออยู่บริเวณนั้นเมื่อทักทายทำความรู้จักกันเบื้องต้นเสร็จแล้วเนี่ยโกโจก็ได้บอกแหละครับว่าพวกเขานั้นจะพาไปที่รบปงงินะโนบาระและยูจินั้นดีใจเป็นอย่างมากแต่ก็กลับรู้สึกผิดหวังสุดๆเมื่อโกโจนะครับได้พาไปยังอาคารร้างเก่าไอเราก็นึกว่าจะได้มาเที่ยวและได้บอกว่านี่นะคือภารกิจแรกของเด็กใหม่ปีหนึ่งอย่างยูจิและโนบาระโกโจนะครับได้ให้ทั้งสองคนนะเข้าไปทำภารกิจตามลำพังเพื่อที่จะได้ทดสอบเลยครับว่าพวกเขานั้นมีพื้นฐานการปัดเป่ามากน้อยเพียงใดหรือเป็นยังไงกันบ้างนะจากนั้นเนี่ยโนบาระรวมไปถึงยูจินะครับเมื่อเข้าไปในตึกแล้วโนบาระก็บอกกับยูจิแหละครับว่าพวกเขาน่าจะต้องแยกทางกันยูจินะก็กลับไม่เห็นด้วยแต่เธอนะก็กลับไม่สนใจแหละครับมีความเด็ดเดี่ยวใช้ได้เลยนะรวมไปถึงได้เดินไปบนอาคารนะครับโดยปล่อยให้ยูจินั้นอยู่ชั้นล่างเมื่อไปถึงด้านบนอาคารแล้วเนี่ยโนบาระนั้นก็ได้พบกับวิญญาณคำสาปที่ปลอมเป็นหุ่นโชและเธอนะก็ได้ใช้อาคมของเธอนั้นปัดเป่าคำสาปนั้นไปครับในเวลาเดียวกันนั้นเองโนบาระก็ได้ยินเสียงและสังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งที่มุมห้องหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้เข้าไปปลอบเด็กคนนั้นแหละครับและโน้มน้าวให้ตามเธอออกไปนะแต่ว่าเด็กคนนั้นนะครับกลับไม่ยอมขยับไปไหนเลยและทันใดนั้นเองครับวิญญาณคำสาปก็ได้ทำการปรากฏตัวขึ้นรวมไปถึงจับเด็กเป็นตัวประกันอีกด้วยโนบาระในขณะนั้นเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะเธอครุ่นคิดสักพักหนึ่งแหละครับว่าควรจะทำยังไงดีแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเธอจึงได้ตัดสินใจวางค้อนและตะปูของเธอลงเพื่อให้วิญญาณคำสาปนั้นปล่อยตัวเด็กครับทันทีทันใดนั่นเองนะครับตัวของยูจิเนี่ยพี่แกก็ทะลุกำแพงออกมาและได้ทำการตัดแขนวิญญาณคำสาปไปวิญญาณคำสาปนั้นพยายามจะหลบหนีนะแต่ก็กลับโดนโนบาระนั้นใช้อาคมของเธอกับแขนของวิญญาณคำสาปนะครับที่ตกอยู่จึงทำให้เธอนั้นสามารถปัดเป่าคำสาปตัวนั้นและช่วยเด็กเอาไว้ได้ครับต่อมาเด็กปีหนึ่งทั้งหมดนะครับก็ได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบรวมไปถึงปัดเป่าคำสาปที่สถานพินิจเอชูทั้ง3คนเนี่ยได้มุ่งหน้าไปยังตัวอาคารและได้พบว่าภายในอาคารนั่นเองครับกลายเป็นอาณาเขตเขตแดนของวิญญาณคำสาปไปแล้วและประตูทางออกของอาคารนั้นก็ได้หายไปอีกด้วยพวกเขานั้นเองนะครับได้เข้าไปในอาคารเรื่อยๆและได้พบเข้ากับซากศพของคนกลุ่มหนึ่งและในจังหวะที่น่าสะอิดสะเอียนนั่นเองนะครับในตอนนั้นเองเนี่ยโนบาระนะก็ได้ถูกวิญญาณคำสาปลักพาตัวไปและถูกจับตัวไว้ครับขณะที่เธอนั้นกำลังจะถูกกินฟูจิงุโระนะก็ได้เข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทันและก็ได้พาเธอออกมาจากสถานพินิจเอชูพาเธอไปรักษาบาดแผลต่อไปครับซึ่งเหตุการณ์นี้เองนะครับก็จบด้วยการที่ยูจินั้นได้เสียชีวิตลงไปครับด้วยฝีมือของสุคุนะแหละครับต่อหน้าต่อตาของฟูจิงุโระนั่นเองครับตัวของโนบาระนั่นเองนะครับหลังจากได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยตัวของเธอนั้นก็รู้สึกเสียใจอยู่นะหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโนบาระและฟูจิงุโระนะครับก็ได้ทำการพูดคุยกันถึงการเสียชีวิตของยูจิซึ่งมันก็ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นครับเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยจะต้องมาเสียชีวิตลงไปอีกตอนนั้นเองนะครับพวกรุ่นพี่ปีที่2นั้นก็ได้มาหาพวกเขาและได้บอกให้พวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของโนบาระหรือฟูชิงุโระนั้นเข้าร่วมงานสานสัมพันธ์พี่น้องโรงเรียนโตเกียวและเกียวโตด้วยเนื่องจากพวกปีที่3นั้นถูกพักการเรียนอยู่ครับทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นในช่วงของการฝึกซ้อมอยู่นะโนบาระนะครับรวมไปถึงฟูชิงุโระก็ได้เจอเข้ากับโทโดและไม นักเรียนสายเวทจากโรงเรียนเกียวโตครับโทโดนั้นพุ่งเข้าไปโจมตีฟุจิงุโระโนบาระที่เข้าไปช่วยนั่นเองนะครับก็โดนไมขัดขวางเอาไว้ได้จากนั้นมากินั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและได้ช่วยเหลือเธอเอาไว้เธอนั้นได้ขอบคุณมากิสำหรับการช่วยเหลือครับและทั้งสองนั้นก็ได้ทำการพูดคุยกันเกี่ยวกับอดีตของมากิและอุดมการณ์ของเธออีกด้วยซึ่งมันนั้นก็ทำให้โนบาระนั้นมีความเคารพรักรุ่นพี่คนนี้มากขึ้นครับจนเมื่อถึงวันงานสานสัมพันธ์นั่นเองครับนักเรียนของทั้งสองโรงเรียนนั่นเองนะครับได้มาพบปะกันเพื่อที่จะได้รู้กฎเกณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับงานและในตอนนั้นนั่นเองนะครับยูจิที่ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้นะก็ได้เปิดตัวขึ้นมาแป๊กๆแหละครับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ภายใต้แผนของโกโจนะแป๊กมากๆกันเลยล่ะครับโนบาระนะครับเรียกได้ว่าโกรธยูจิเป็นอย่างมากที่ได้ปกปิดเรื่องนี้เอาไว้และให้ยูจินั้นถือกรอบรูปงานศพไว้เพื่อเป็นการลงโทษครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็แอบให้เราได้เห็นนะว่าตัวของโนบาระนั้นถึงแม้ว่าจะเจอกับยูจิเพียงแค่นิดเดียวแต่เธอนั้นก็กลับรู้สึกเป็นห่วงยูจิแต่วิธีการแสดงออกมาของเธอเนี่ยจะค่อนข้าง hardcore หน่อยเท่านั้นเองซึ่งพวกนักเรียนโตเกียวนะครับก็ได้ทำการหารือกันเกี่ยวกับหน้าที่ของแต่ละคนในการแข่งขันครั้งนี้ครับเมื่องานเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยพวกเขาทั้งหมดนะครับก็ได้กระจายตัวออกไปตามแผนโดยโนบาระและแพนด้านั้นก็ได้เจอเข้ากับนิชิมิยะครับและได้ทำการกวนโมโหนิชิมิยะอยู่พักใหญ่ตอนนั้นเองครับแพนด้าก็ได้ถูกเมกามารุนั้นลอบโจมตีโนบาระเนี่ยจึงได้ปล่อยให้แพนด้านะครับรับมือกับเมกามารุไปส่วนตัวของเธอนั้นนะครับก็ได้ทำการจัดการนิชิมิยะเองเมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นครับโนบาระได้เข้าทำการต่อสู้กับนิชิมิยะด้วยความยากลำบากเนื่องจากอาคมของนิชิมิยะนั่นเองนะครับเป็นการควบคุมไม้กวาดที่สามารถรักษาระยะห่างได้ดีอีกทั้งยังสามารถเรียกลมมาโจมตีเธอได้อีกด้วยแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งครับโนบาระก็ได้เศษไม้กวาดมาและเธอนั้นก็ได้ใช้อาคมของเธอทำให้ไม้กวาดนั้นหมดสภาพหรือใช้การไม่ได้นั่นเองรวมไปถึงปิดฉากนิชิมิยะไปด้วยค้อนของเล่นแบบไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ครับจากนั้นโนบาระก็ได้ถูกไม้โจมตีจากระยะไกลจนทำให้เธอนั้นสลบการแข่งขันรอบแรกนั้นจึงได้ยุติลงครับเนื่องจากในขณะนั้นเองมีวิญญาณคำสาปบุกมาที่โรงเรียนครับหลังจากนั้นเนี่ยโนบาระและฟูจิงุโร่นั้นนะครับก็ได้คุยกับยูจิเกี่ยวกับการที่ยูจินั้นแข็งแกร่งขึ้นมากและเธอนั้นนะครับจะไม่ยอมแพ้ยูจิเด็ดขาดในวันถัดมานะครับเป็นการแข่งขันเบสบอลก็เป็นฝ่ายโรงเรียนโตเกียวนะครับสามารถเอาชนะไปได้ทีนี้เนี่ยโนบาระยูจิและฟูจิงุโร่นั้นก็กลับได้รับภารกิจให้ไปตรวจสอบวิญญาณคำสาปที่สะพานยะโซฮาจิครับซึ่งก็ได้ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับคำสาปจากคนในโรงเรียนเก่าของฟูจิงุโร่ในตอนแรกนั้นเองนะครับฟูจิงุโร่ได้บอกให้โนบาระและยูจิกลับไปก่อนโดยที่เขานั้นจะไปตรวจสอบเองคนเดียวแต่ทั้งคู่นั้นก็ดื้อแหละครับไม่กลับอย่างที่ฟูจิงุโร่บอกและได้ทำการแอบตามฟูจิงุโร่ไปที่สะพานอีกด้วยทีนี้เนี่ยทั้ง3คนนะครับจึงได้รวมกลุ่มกันและได้เข้าไปภายใต้เขตแดนนะครับของคำสาปเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับวิญญาณคำสาปตัวตุ่นจึงได้ช่วยกันปัดเป่าครับแต่ในตอนนั้นเองเขาก็ได้พบกับวิญญาณคำสาปแปลกๆตัวหนึ่งที่ยูจินั้นได้ไล่ตามไปทีนี้เนี่ยไม่นานมาครับโนบาระเนี่ยก็ถูกวิญญาณคำสาปอีกตัวหนึ่งดึงออกไปนอกอาณาเขตครับและนั่นทำให้ตัวของโนบาระและยูจินั้นจึงจำเป็นจะต้องร่วมมือกันต่อสู้กับคันคำสาปแผนภาพมรณะอย่างเอโซและเคจิสุนะครับที่มีความสามารถในการโจมตีด้วยเลือดที่ออกฤทธิ์เป็นพิษได้อีกด้วยโนบาระรวมไปถึงยูจินั้นได้เผลอโดนเลือดของเคจิสุ ที่ตัวเขานั้นพ่นเลือดใส่ทำให้พวกเขานั้นเกิดลวดลายพิษขึ้นมาบนตัวแหละครับคล้ายๆกับลวดลายดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะแต่ด้วยความโชคร้ายนั่นเองนะครับมันก็ยังมีความโชคดีอยู่เมื่อโนบาระนั้นนะครับได้ใช้อาคมของเธอกับพิษที่เธอโดนอยู่ทำให้คันคำสาปทั้งสองคนนั้นนะครับเริ่มเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการต่อสู้นี้โนบาระเริ่มเข้าใจเกี่ยวกับเทคนิคโคคุเซนนะครับและได้ทำการต่อสู้ร่วมกับยูจิในการจัดการกับคันคำสาปทั้งสองคนนะครับจึงสามารถเอาชนะมาได้หลังจากนั้นทั้งคู่นั้นจึงได้ไปหาฟูชิงุโระนะครับที่สลบอยู่ใต้สะพานยะโซฮาจิแล้วก็จบเนื้อเรื่องของอนิเมะรวมไปถึงบทบาทของโนบาระในอนิเมะกันแล้วล่ะครับ
お金のこと気にせず上京するには。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูบทบาทของโนบาระในมังงะกันบ้างครับในเหตุการณ์ที่ชิบุย่านั่นเองโนบาระก็ได้เจอเข้ากับฮารุตะนะครับนักสาปแช่งคนหนึ่งโดยที่ฮารุตะนั้นพยายามจะเข้าโจมตีเธอกับอาราคินะแต่ก็ได้โดนนานามินะครับที่ปรากฏตัวขึ้นมาจัดการได้อย่างง่ายดายต่อมาโนบาระนะครับก็ได้พบเข้ากับมาฮิโตะอีกด้วยทั้งคู่นั้นได้ทำการต่อสู้กันโนบาระนั่นเองนะครับก็แอบจะรู้มาว่ามาฮิโตะนั้นมีความสามารถอะไรกันบ้างจึงได้ทำการรักษาระยะห่างและโจมตีด้วยตะปูอยู่ไกลๆนะแต่ตัวของมาฮิโตะนั้นก็สามารถหลบได้อย่างง่ายดายครับซึ่งนั่นมันก็เป็นแผนของโนบาระเธอเองได้ทำการเข้าประชิดตัวของมาฮิโตะและได้ทำการใช้อาคมของเธอโจมตีมาฮิโตะเข้าไปอย่างจังการโจมตีนี้เองนะครับสร้างความเสียหายโดยตรงต่อวิญญาณของเขาเช่นเดียวกันกับที่ยูจินะครับสามารถทำได้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้ตัวของมาฮิโตะนั้นหนีไปหาร่างจริงของตัวเองที่ตอนนี้ต่อสู้อยู่กับยูจิอยู่ครับโนบาระนั่นเองนะครับได้ทำการไล่ตามร่างโคลนของมาฮิโตะไปจนเจอเข้ากับยูจิและมาฮิโตะร่างจริงๆนะมาฮิโตะได้ทำการเข้าจู่โจมเธอแบบไม่ทันตั้งตัวนั่นเองนะครับมันจึงทำให้เธอนั้นโดนพลังของมาฮิโตะไปแบบจังๆและนั่นเองมันก็ทำให้โนบาระนั้นหมดสภาพในการต่อสู้ทันทีหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้แล้วนะครับเราก็ไม่รู้เลยนะครับว่าตัวของเธอนั้นได้ตายลงไปหรือเปล่าหรือยังมีชีวิตอยู่นะแต่ส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยเชื่อว่าตัวของเธอนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่ครับบทเธอเนี่ยน่าจะยาวๆเลยนะแต่เพื่อนๆนั้นนะครับก็สามารถไปติดตามแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ในช่องทางมังงะพลัสนะซึ่งเดี๋ยวผมนั้นจะติดลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมและนี่นะมันก็เป็นเรื่องราวของโนบาระในมังงะจนถึงตอนปัจจุบันครับ
ぶん曲げられ慣れてんだよ。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสามารถของโนบาระกันบ้างครับอย่างที่เราทราบกันนะว่าอาคมของโนบาระนั้นเป็นวิชาคุณไสยหุ่นฟางที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลครับวิชาคุณไสยของโนบาระนั้นเป็นวิชาที่มีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่นนะมีชื่อว่าอุชิโนะโคคุไมรินะครับหรือพิธีกรรมสาปแช่งนั่นเองที่เกิดจากความเชื่อโบราณของคนญี่ปุ่นครับที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะเป็นพิธีที่ใช้ในการสาปแช่งคนที่ไม่ชอบคนที่เกลียดรวมไปถึงคนที่เป็นศัตรูหรือคนที่มีความแค้นกันเป็นการส่วนตัวครับโดยมุ่งหวังให้คนคนนั้นพบเจอกับความโชคร้ายถึงกับความตายเลยก็มีนะโดยการใช้เส้นผมหรือชิ้นส่วนต่างๆอาทิเช่นเล็บมือเล็บเท้าฟันของเหยื่อนะครับแล้วเอาไปผูกกับตุ๊กตาฟางและใช้ค้อนตอกตะปูใส่ตุ๊กตาฟางบนต้นไม้ที่ตั้งอยู่ในศาลเจ้าในช่วงเวลาตี 1ถึงตี 3ครับแต่ต้องทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา7วันนะไม่เช่นนั้นเนี่ยคำสาปนั้นจะไม่เป็นผลและย้อนกลับมาหาคนที่ใช้อีกด้วยครับโดยโนบาระนั้นนะครับได้เรียนวิชานี้มาจากคุณยายของเธอและเธอนั้นนะครับก็ได้พกอุปกรณ์ต่างๆติดตัวเสมอเพื่อที่จะใช้วิชาของเธออย่างช่ำชองครับโดยอย่างแรกที่เธอพกนั้นก็คือค้อนครับสามารถใช้ในการโจมตีโดยตรงได้หรือจะใช้คู่กับตะปูนะเพื่อโจมตีระยะไกลหรือว่าใช้กับเทคนิคอื่นๆก็ได้ครับต่อมาก็จะเป็นตะปูที่ใช้กับค้อนดังกล่าวนั่นแหละครับที่เรานั้นได้กล่าวไปข้างต้นรวมไปถึงหุ่นฟางด้วยที่เอาไว้ใช้ตามวิชาของเธอครับวิชาคุณไสยหุ่นฟางของเธอนั้นเป็นวิชาพื้นฐานของเธอ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้กับเทคนิคต่างๆเพื่อใช้กับไสยเวทรูปแบบอื่นๆได้อีกด้วยอย่างแรกก็คือเสียงสะท้อนครับจะใช้ส่วนใดส่วนหนึ่งของเป้าหมายนะครับวางลงบนตุ๊กตาหุ่นฟางเพื่อทำการเชื่อมโยงไสยเวทของเธอกับศัตรูนั่นเองจากนั้นเธอจะได้ทำการตอกตะปูที่อัดแน่นด้วยพลังไสยเวทนั้นลงไปทำให้เป้าหมายนั้นได้รับความเสียหายที่รุนแรงได้ต่อมาปิ่นปักผมครับเป็นการปักตะปูลงบนเป้าหมายหรือสิ่งต่างๆแล้วสามารถทำให้ตะปูนั่นเองนะครับเกิดระเบิดขึ้นมาได้อีกทั้งในตอนที่เธอนั้นต่อสู้กับคันคำสาปแผนภาพมรณะร่วมกับยูจิเธอก็ได้เรียนรู้เทคนิคโคคุเซนอีกด้วยความสามารถของโนบาระนั่นเองนะครับเหมาะกับการโจมตีระยะไกลมากกว่าระยะประชิดขอแค่เพียงได้ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งของเป้าหมายมานะครับไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนนะครับตัวของเธอนั้นก็สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทันทีราวกับวิสัยนำวิถีกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าความสามารถนี้ก็มีจุดอ่อนอยู่เช่นกันนะนั่นก็คือหากไม่มีส่วนใดเลยของเป้าหมายเนี่ยเธอนั้นนะครับก็จะต้องเข้าต่อสู้ในระยะประชิดเท่านั้นอย่างไรก็ดีนะครับโนบาระนั้นก็มีความเด็ดเดี่ยวเป็นอย่างมากซึ่งเราจะได้เห็นนะครับในตอนที่เธอนั้นนะครับโดนเลือดของคันคำสาปเข้าไปตัวของเธอนั้นก็พร้อมที่จะสาปแช่งศัตรูโดยการตอกตะปูลงบนตัวของเธอเองโดยไม่กลัวว่าร่างกายนั้นจะได้รับบาดเจ็บกันเลยทีเดียวและนี่นะมันก็เป็นความสามารถทั้งหมดของโนบาระกันแล้วล่ะครับ
すぐに兄貴も送ってやるわ。
ทีนี้เนี่ยเรามาดูความสัมพันธ์ของโนบาระกับตัวละครอื่นๆในเนื้อเรื่องกันดีกว่าครับคนแรกเลยเนี่ยก็คงจะเป็นยูจินะกับยูจิเนี่ยตัวของโนบาระนั่นเองนะครับตอนแรกเนี่ยเธอก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าไม่ค่อยชอบยูจิแล้วครับแอบจะคอมเมนต์กันอยู่บ้างนะแต่โดยนิสัยที่ชอบตบมุกเหมือนกันรวมไปถึงความบ้าบิ่นเนี่ยมันก็ถูกใจอาเจ้ซะเหลือเกินนะครับอาเจ้ที่เด็ดเดี่ยวขนาดนี้มันจึงทำให้ทั้งคู่นั้นสนิทกันได้ไม่ยากครับอีกทั้งในตอนที่ยูจินั้นตายเนี่ยโนบาระนั้นก็แอบเสียใจอยู่ลึกๆด้วยรวมไปถึงในตอนที่ยูจินั้นได้เฉลยว่าตัวเองยังไม่ตายเธอนั้นก็โกรธยูจิแหละครับที่ยูจินั้นปิดเรื่องนี้เอาไว้ซึ่งเมื่อตอนที่ต่อสู้ร่วมกันเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนนะครับก็สามารถเข้าขากันได้อย่างดีแบบแทบไร้รอยต่อกันเลยทีเดียวคนถัดไปนะครับก็คือตัวของฟูชิงุโร่นั่นเองตัวของโนบาระกับฟูชิงุโร่นั้นอาจจะไม่ได้มี moment อะไรมากมายแต่พวกเขานั้นก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันไม่ต่างจากยูจิกันเลยล่ะครับมาต่อกันนะที่โกโจนะครับโกโจนั้นเป็นอาจารย์ประจำชั้นของเธอถึงแม้ว่าจะไม่ได้สอนอะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ก็เป็นอาจารย์ที่พึ่งพาได้ตลอดตัวของเธอก็ยังพอจะมีความเคารพโกโจอยู่บ้างแหละครับถึงแม้ว่าจะเอือมกับมุกของโกโจซะหน่อยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพวกรุ่นพี่ชั้นปีที่2ครับโนบาระนั้นสนิทกับพวกรุ่นพี่จากการทำกิจกรรมร่วมกันต่างๆนะแต่น่าจะมีคนที่สนิทที่สุดในหมู่รุ่นพี่ก็คงจะเป็นมากินี่แหละและอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือตัวของซาโอรินั่นเองครับที่เธอนั้นต้องการที่จะมาตามหาซาโอริถึงโตเกียวกันเลยทีเดียวและแน่นอนว่าตัวของเธอนั้นนะครับก็อยากจะเจอซาโอริครับนอกนั้นแล้วเนี่ยกับความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆนะครับสำหรับโนบาระแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะน่าจะมีประมาณนี้ครับ
そっか、どこ行っちゃったのかな。
ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องลับๆที่อาจจะลับก็ได้ไม่ลับก็ได้รู้ก็ได้ไม่รู้ก็ได้นะครับของโนบาระกันบ้างข้อแรกครับที่มาของชื่อโนบาระนั้นอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยอยากจะให้ความรู้สึกของชื่อนี้เนี่ยเรียงรายไปด้วยหนามและความแหลมคมครับจริงๆเนี่ยมันก็มีนัยยะอยู่เยอะนะโดยคำว่าบาระนั้นแปลว่าดอกกุหลาบครับข้อที่2เนี่ยสีผมจริงๆของโนบาระนั้นเป็นสีดำครับแต่ที่เราเห็นกันในอนิเมะนั่นเองนะครับตัวของเธอนั้นย้อมสีผมมานั่นเองข้อที่3ครับโนบาระนั้นได้อันดับที่6จากผลโหวตตัวละครยอดนิยมจากโชเนนจัมป์จากเรื่องมหาเวทผนึกมารในครั้งแรกนะครับด้วยจำนวน 9,590 โหวตครับ
最近までパンピーだって。
เอาละครับและทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็คือเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ใช้วิชาคุณไสยหุ่นฟางอย่างโนบาระครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมหากข้อมูลที่ทางเราเนี่ยได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนไว้ณที่นี้อีกด้วยรวมไปถึงเพื่อนๆสามารถใส่แท็กเวลานะครับเพื่อเพิ่มเติมให้หน้าสารวัน Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นหรืออยากจะพูดคุยกันประเด็นไหนนะครับก็สามารถใส่แท็กเวลาให้เพื่อนๆนะครับมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมชอบไปนั่งอ่านนะยังไงเนี่ยจะขอขอบคุณเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ